เอยโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้นะผมจะพามารีวิวรถคลาสสิกเข้าใหม่ครับลูกค้า เป็นรุ่น Stallion CT หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผมนะ คันนี้แต่งจัดทรงมาให้พอสมควรเฟี้ยวๆทรงจิโกะเท่ๆเลยนะฮะ ชุดสีตัวรถนะครับผมเป็นสีดำเงานะฮะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ระบบคาร์บูเรเตอร์นะฮะอ่ะคันนี้นะลูกค้าเป็นคาบูเอ็นโปด้วยนะครับ และก็มีระบบสตาร์ทเท้ามาให้นะฮะ เห็นทองๆแบบนี้นะฮะไม่ใช่เปลี่ยนน็อตมาให้นะ เป็นตัวสวมนะครับลูกค้าเป็นตัวครอบนะ ท่อได้มาเป็นท่อแต่งด้วยนะครับผมเสียงลั่นๆเร้าๆเลย มีแฮนด์แต่งปั๊มบนแต่งมาให้สวยๆแบบนี้ครับลูกค้าไฟเลี้ยวหน้าหลังแต่งนะครับผมยางมีมาให้พร้อมใช้งานนะยางเป็นยางลายฟันเลื่อยนะครับลูกค้าอ่าเครื่องยนต์ฝั่งนี้สะอาดกริบครับรถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยขอคนรับสภาพได้นะอ่าคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หกพันแปดร้อย กิโลนะครับลูกค้าขอคนรับสภาพได้นะฮะตามรถมือสองเลยนะฮะโซ่สเตอร์สะอาดกริบครับคันนี้ตัดท้ายทำท้ายมาให้ใหม่เท่ๆแบบนี้ป้ายทะเบียนแบบนี้เลยเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันหน่อยนะฮะ ท่อลั่นๆเลยนะฮะ หากใครสนใจรถเท่ๆแบบนี้นะฮะรีบมาจับมาจองกันนะรุ่นนี้มีเข้ามาแค่คันเดียวนะฮะเจ้าคันนี้นะผมเปิดเสนอราคาขายเพียง สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเพียงเท่านั้นเองนะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะหากใครสนใจนะช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับ